ถามฝน
หมองแล้วใจดีจ้ะ
โอ้ใจดี จานไง จำไว้เด้อเจ้าน้องลงว่าใจดี เจ้าสิไปให้บึ้งบึ้งบ่ได้เด้ จากได้เมียอยู่นี่หนึ่งบ่ทันได้ได้อีกกันจัง จานไงว่าเราบ่ทันได้มีเมียแม่นบ่
หมอ
ใจดีแล้วบัดนี้อีกอย่างหนึ่งเด้
แล้วก็ดี
เสียรถนะ
อีหยังก็
เสียรถ เจ้าแม่น่ะ
อีหยังก็ดี
ดีหมดครับ
บ้านนี้ไฟ ไฟอยู่บ้านนี่ปกติมีปัญหาอย่างบ่
ก็มีบ้างอยู่
ช่วงไหน
ช่วงเราเข้าห้อง
แห่งหวาละ
เขาห้องสิเปิดชัดแตกยังครับ ปิดตัวมันเหลี่ยมตา
ปกตินี่ ปกติถ้าถ้าผัวเมียกันเนาะอยู่น้ำกัน ต้องเปิดไฟสลัวสลัวจะเหี่ยวออกจริง เราจะบอกว่าพัฒนาชัยเวลาพี่อยู่กับเนี่ยน้องปางเนี่ยพี่จะเปิดไฟสลัวสลัวนะพัฒนาชัยลองทำดูนะความรักมันจะยืนยาว บางทีปอบไม่ปิดไฟอย่างเดียว
หมอปิดไฟเขาบอกกล้ามาหาผมครับ
สมมติว่าเมียอย่างเข้ามาในห้องทายิ้มท่าไหน ปาดหูแล้วล่ะ
ครับ
หูแล้ว
หูอย่างครับ
ยิ้มไหมด้วย ฝนยิ้มด้วย ฝนยิ้มด้วย บีดอย่างเดียวเลยนั่งนี่มันยิ้มใส่ นะจริงๆโอ้ยไม่อยากบอกอย่างไรหรอกครับ เบิ่นบอก โอ้นนนนรู้จักว่าตอนที่แรกที่เขาเจ้ารู้จักกันนี่ คือตอนนั้นที่นนบอกอายว่าที่ที่ เขาไปงานอยู่อำเภอสุวรรณคูหาบ่ แล้วบัดนี้ ไอ้ นั่งอย่างก็คือมือเลย
เจ้าว่า
บอ
เจ้า
ที่เขาเอาดอกไม้ไปให้นะเขาปลื้มนะ
เดี๋ยวครับ อ่า ใส่นอนซุ่มตัวจีน บอกเอามีดมาแทงกูซะ
จริงๆแล้วนะครับเอามือดีดีใจนะมูดีบ่บ่บ่อยากบอกอย่างไรครับมูเป็นคนดี ดีมากแล้วก็เขามีความรักจนจัดงานวันนี้ได้ นะครับเพราะว่า จริงๆแล้วยังงงงงอีหลีครับว่าแต่งงานได้อายุขนาดนี้กล้าจัดงานแต่งงานถ้าไม่รักฝนจริงๆไม่กล้าทำอย่างนี้ ถ้ารักฝนจริงนั่งคุกเข่าสิเพื่อน คุกเข่าสิ คุกเข่า ปาดฝนเฮ็ดจังไดบัดนี้เฮ็ดจังไดจูบหน้าผากให้อาจังหวะนี้ฝนจูบจังหวะจังหวะจูบให้จังหวะนี้จูบจังหวะนี้นะจูบจังหวะนะจูบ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  มันเป็นตบหามึงมูกูนี่ จูบ เออนี่แหละกระทานี่แหละ จูบ จูบก่อนจูบแบบความรักเลยเอ็นดูเต็มที่เอาจูบ การย่างว่ามูกูให้เกียรติกูเนี่ย จูบ จูบอ๋อจูบตบจูบแบบพิสารตบจูบแบบพิสาร จูบ จูบ เออ เร็ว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 เอาดูการแสดงความรักของคู่บ่าวสาวคู่นี้นะครับเอาหนึ่งสองสาม เอาแล้วมันจะย่านนั้นเลยอ่าน้องๆที่อยู่โรงแรมปิดไฟก่อนได้ไหมครับ ขอพอชินนะ เอาเอาผลเอาจุดไหนจุดไหนภาพนี้จะเป็นภาพที่เราบันทึกไว้ในความทรงจำว่าครั้งหนึ่ง เราเคยเป็นมีสักขีพยานหนึ่งสองสามปรบมือ เอาเออเออให้เพื่อนมีความสุขมากๆครับจริงๆว่าไง
มึงเสร็จกูแท้เมื่อแลง
โอ้โห มึงไปกระซิบโน่นที่ว่าเซ็ตกูแท้
มันเอง
บ่ เอาจังใดกาดดีใจน้ำมูนะครับมูมีความสุขมือนี้ถือว่า มันบอกมันบอกว่าถือบอกว่าถือหรอกนะครับว่าวันหนึ่งจะแก่ขนาดไหนผมยังบ่มีมือนี้เลยครับอาจารย์ไงครับผมแต่งอาจารย์ไงไปได้บ่ครับ <laughs> ขออาจารย์มีเสียดไปน้ำอืม นะครับก็ดีใจน้องโมมือนี้มีอะไรจะจะพูดอีกไหม อยากจะพูดอยากบอกอย่างครับสายันบอกเอามีอย่างอยากบอกอยากให้สายัน
โอ้ยหลายโพดครับ มันหลายโพด
บอกบอกให้เขาบอกในมีความไม่ใจยังสิบอกอยากอยากบอกอย่างครับคำหนึ่งเอาอยากบอกอย่างเอาอยากบอกอย่างเชิญเชิญเชิญ
เว้ารถแต่ว่าอย่าเว้าหมด
ขอบคุณมากนะที่ดูแลมาอย่างดีแล้วก็ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้าใจ ขอบคุณที่เป็นคนดีแล้วก็ซื่อสัตย์มาตลอด
ตบมือหน่อย
กอด กอด เออ ขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณมากมากวันนี้แขกผู้มีเกียรติ อ่ะนี่แค่นี้แหละพี่ อย่าให้อยู่หลายกว่านี้ต่อมันย่านมูมันบ่รอดมาแรง
แต่ซัมนี่ก็บ่รอดแล้วล่ะไปครึ่งนึงแล้วเนาะค่ะเนาะ
เอาละครับขอบคุณ ขอบคุณครับธงชัยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ เป็นเพื่อนสนิทที่คุ้นเคยที่เคยหยอกล้อกันค่ะ
แต่คุณพรดาเหลืออีกท่านหนึ่ง
ค่ะ
ผู้อยู่วงเพชรกินทองมาด้วยกันลืมอะไรนี่อยากสัมภาษณ์ว่าไอ้ท่านว่าจากที่ผมมานี่
จ้ะ ค่ะ จ้ะ
อาจารย์ใหญ่นายานครับเชิญครับ
ค่ะขอเรียนเชิญค่ะอาจารย์คะ
มาสัมภาษณ์แบบให้พี่น้องได้หัวเบิ่งจักบาทดู บุคคลผู้นี้รู้ไส้รู้พุงสายัณห์วันรุ่งเป็นอย่างดี ไปไหนไปด้วยกันไปทาง ยูทูบ ก็ไปด้วยกันมาตลอด
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ยังก่อ
เดี๋ยวให้หน้ากันกับหัวใช่กันเลยนี่
กูเงินมึงแห้งเลยเลย นี่นั่งเลยกับก้มก้มยากตายมันก้มหอมแก้มปวด มันยังมาขึ้นสู่สู่ฝันกันที่ตายทุกแต่ ยืนดีๆแล้วมันก็เกียร์เขาหมาบัด หูจักที่ตัวเกียร์เขามา ไฟดับตลอดโอ้ คืนว่าเกียร์เขาหมา เกียร์ดูเสียบางห้าเลี้ยงหมาดูเสีย อ่าก็ดีใจน้ำ น้องนุ่งลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยแต่สมัยก่อนเนี่ยเคยลำบากขาดคำเนี่ย อ่าผู้นี้เป็นผู้เล่น แรกเริ่มต้นแกสิไปลองเพลงขับรถโฆษณา เนี่ยเป็นค่อนไหวกับแมน อ่า ต่อไปก็แล้วก็ไต่เต่าด้วยความสามารถของเราเองก็ดีใจนะครับมีความพยายามสั่งตัวสั่งซื้อสั่งเสียงให้เจ้าของ อ่าเจ้าด้วยมากเขาเจ้าสิบริโภคแต่ แต่ไอ้ สินค้านอก สินค้านอกส่วนใหญ่เขาจะมักขนมปังมัก นะ สอกสอกทางมึงเลย ว่าคืนว่าสิมีวันนี้ ขันวันนี้มันตกปกครองเอาการนาก็เอาให้ดีกว่านี้เด้อ ฝนเหยียบข้อเด้อฝนเด้อกันมีอีกนะ ก็เพราะไม่ยังครับคนคุ้นเคยกันว่ามั่วหัวมวนกันธรรมดานะครับบางครั้งบางข้าวเขาเอาบอลเล่นแต่แขกผู้มีเกียรติอาจจะบ่เข้าใจจะว่าเขาบอกไปทัว เนาะเข้าใจว่า กูเงืดมึงแห้งแค่ไหนเนี่ย บอกว่าถึงแต่หัวหน้ามึงซ้ำนี่ก็ยังบ่กล้าเนาะ แต่ว่าผู้ยังเฮียนมันบอกเมียข่อยบ่ใครบ่บ่ใครบอกเมียเจ้าเด้ ย่างเห็นมาปึ๊บสิมันสิใส่หยังมันใส่สายตาเด้ เราต้องเฮ็ดเฮ็ดก่อนมันสิเว้านะมันก็เลยบ่ได้เว้า วันนี้เป็นวันมงคล นะครับก็ขอให้ น้องๆน้องๆลูกสาวเด้อจงหักกันแพงกันกอดข้อกันไว้แม้นเองสิเกิดขึ้นในมรสุมชีวิตก็แล้วแต่สองคนเฮาจะพลัดพรากจากกันตั้งจิตตั้งใจ อันเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าก็แล้วแต่ความสามารถของตัวดอก เอาบ่ได้ว่าดอกจะเฮงๆมันมีแล้วล่ะคันเฮงๆอยากได้น้องเฝ้าสปีดเขาดีๆเนาะ ครับขอบคุณสำหรับแขกผู้มีเกียรติแล้วก็มาพิธีมาเป็นสักขีพยานให้สายัณห์วันรุ่งนะครับขอแขกผู้หลักผู้ใหญ่ทางว่าที่ ที่มาให้เกียรติกับสายัณห์เขาครับก็จงรักษาความหักไว้ในโดนเด้อสาธุสาธุสาธุคุณพระคุ้มครองครับ
ครับสาธุ ขอบคุณมากขอบคุณมากท่านใหญ่หน้ายานครับ อพอดีหยิบพอดีหัวไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดมากสายันน้ำฝนวันนี้นะครับสบายสบาย
ขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะ
สไตล์สายันครับ
ค่ะ รักจากใจที่ฝากให้คู่บ่าวสาวนะคะเขาเรียกว่า วิชาเรียนเรื่องชีวิตสายัณห์วันรุ่งแล้วก็ฝนผ่านมาเยอะ แต่ต่อไปเป็นวิชารักซึ่งเราจะต้องก่อรักแล้วก็ผูกพันไว้ให้ดีด้วยนะคะ
รักภรรยารักการทำมาหากิน
ค่ะ รักทุกอย่างที่เป็นของสามี
รักทุกอย่างครับ
ใช่
หาเงินมาได้ทุกบาททุกตังค์ต้องมอบให้คุณภรรยา
เรา
ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ห้ามปฏิเสธ
ค่ะ ค่ะและในโอกาสนี้นะคะ ทุกท่านอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวแล้ว
ห้ามเสียไปที่ตัวพร้อม
ฟังน้ำเสียง อันที่ อันที่ไพเราะ เป็นทางการของสายัณห์วันรุ่งแล้วก็ของน้องน้ำฝนนะคะอันดับแรกเอาใครก่อนสายัณ เอาใครก่อนเอาผู้หญิงก่อนเหรอคะอ่ะโอเค เอาให้มีออกหน้าก่อน อ่ะ อ่ะ
ฝนฝนก่อนขอบคุณ
ขอบคุณแขกทุกท่านที่มางานวันนี้ขอบคุณมากจากใจเลยถ้าฝนตกเมื่อฟ้าจะร้องก็ยังให้เกียรติมาขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ถ้ากลับก็เดินทางปลอดภัยทุกคนนะคะ
สั้นๆแต่มีความหมายนะคะนั่นเป็นความจากใจของทางเจ้าสาวนะคะพอถึงเจ้าบ่าวบ้าง จะรู้สึกจะรู้สึกว่าอึดอัดหรือว่าสบายใจหรือว่า <laughs> หมดแล้วซึ่งอิสระหรือยังไงนะคะความในใจนะเอาความในใจที่อยากจะพูดสิ่งที่ไม่อยากพูดเก็บไว้ในใจโอเค
เชิญครับเชิญท่านสสสายันครับสสย่อมาจากสายันนะครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆขอบคุณ แขก ผู้หลักผู้ใหญ่หมู่พวกน้องนุ่ง สุขุทุกคน นะครับอายไส้ที่มา มื้อนี้สุขุทุกคน ดีใจหลายๆนะครับ ในขณะในช่วงโควิด ก็ยังมีผู้ให้เกียรติผมมาในงานนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่สาวพี่ชายนะครับจากวิเชียรบุรีขอบคุณพี่พรชัยขอบคุณสาวพี่สาวน้อยเมืองสว่างอาจารย์จำลอง แล้วก็น้องสาวหรือแม่แห่งไทยบ้านทีวี คุณมนทิลา ยายเพียรขอบคุณหลายๆเสี่ยแม็ก ไล่ไปเหมือนบ่น้ออาจารย์วิเศษวงศ์สวรรค์ เอออาจารย์ใหญ่หนาย่าน แล้วก็ผู้นั่งอยู่กลางๆน่ะที่พาผมไปย่างอยู่ในประเทศลาว <laughs> ไปคอนเสิร์ตย่างเอา <laughs> โอ้ย แต่ สมัยหุ่นน้อยอาจารย์เนาะ ขอบคุณ เสี่ยออส หมู่หักหมู่แพงบ่ได้ถิ่มกันจะเกลือ นะครับมื้อนี้มา ขอบคุณน้องชายนนท์บุญเยี่ยม แล้วก็หนุ่มพระ อาจารย์เชษฐ์และคุณ ก้อย เจ้านายแล้วก็ ทีมบ่ได้คือปาอ้อ นะครับน้องปราง เพิ่นอยู่ ไกลครับ เพิ่นก็มา เราเริ่มบ่ได้ ผู้ที่เริ่มวางแผน อาจารย์แหลม <laughs> มือกองเริ่มตั้งแต่เมื่อไทยพี่บดิงนะครับ
ค่ะ
ให้มั่นคงตั้งจิตแน่วแน่อธิษฐานผู้รักตลอดไป
เอาตักเอาลงปักลง
สายันน้ำฝน
ปัก โอเคเอาปักลง ปักลงให้ขาดครั้งนี้ โอเคจืดลงครั้งเดียวจืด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 
ขอเสียงปรบมือหน่อย
ค่ะ เป็นการตัดเค้กที่สวยงามมากตัดครั้งเดียวไม่มีแหว่งไม่มีไปไหนเลยตัดแต่โซนจนจนสุดขั้วปั๊บเลยนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งคู่บ่าวสาวก็จะได้แขกได้ให้แขกผู้มีเกียรติได้ร่วมรับประทานชิมเค้กอันอร่อยอร่อยของวันนี้นะคะเป็นเค้กแห่งความรักเป็นเค้กแห่งวันสมรสที่สวยงามนะคะและอันดับต่อจากนี้ไปฝากต่อไปให้กับ สงวนชัยก็แล้วกันเพราะว่าจะมีการ บัดนี้พูดได้เป็นโสดนะคะเด้อเตรียมรับดอกไม้ก็แล้วกันโอเคค่ะ
ทำหน้าที่ต่อขอบคุณมากครับ
ขอบคุณอาจารย์วงรดาอาจารย์พงศ์พิพัฒน์นะครับ
ผู้บ่าวผู้สาวร่ำรวยลูกหลานตลอดไป
เดี๋ยวท่านจะได้ ทาน อันคุณพลศิลาสิเอาเนี่ย โอ้ย ได้สิเอาบ่ ได้สิเอาไซอัน ไปไอ้ไอ้ยันลงไปเลยเจ้า
ฮะ
ลงไป
ไป อย่างน้อบ่
ฮะ
เนาะ
โอ้คนโสดคนเดียวบ่ บ่ให้ผู้อื่นยากเล่นบ่นี่
บ่ ขึ้นมานี่สักคนยังเอา
อืม
เอา
เอานี่แม่ฮะฮะ
นี่
ป้าพ่อ บ่มีไม่มีงานไหนนะคะที่เขามาแบบว่าเอาดอกไม้จากมือเจ้าสาวเนี่ยบ่มีบ่มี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 เนี่ยเนี่ย
โอ้เสียหายเลยติครับ
ให้ให้
เอาให้ไฟซะ
โอ้ยเนาะ
เห็นบ้าง ขั้นเฮ็ดเป็นเนี่ยเมียหลวงเนี่ยเอาให้เมียน้อย
โอ้
ขั้นเฮ็ดบ่เป็นมันสิออกข่าว
ไป
เออ
ข้าวช่องไหน ข้าวช่องไหน
ช่องแปดสิบสามกับช่องเจ็ดสิบเก้า
ได้ เสียแม็ก
เออทอดทีวี
สมัครได้สมัคร
ไม่บ่ได้เนี่ยมั่วกัน
บ่
บอกเลยคันจะเป็นเมียน้อยครับอันขอเป็นเมียน้อยแบบมีศักดิ์ศรีดิ
คือว่ามีศักดิ์ศรี
อืม นี่แล้วผู้ใดศักดิ์ศรี
โอ้โอ้ย มีสาหร่าย
นะน่ารักมากเลยนะคะเนี่ยอุ้ยไอ้มันเจ้าบ่ลงทุนทีเดียวนี่
ฮะลงแล้ว
ฮะ
ลงแล้ว
ลงได้เท่านี้
อันนี้ตีเขาอันนี้เอาเมียเฮี้ยนเลยบ่นี่
ยังบ่ทันพ่อยังยืมธกสใส่อีกอยู่
นี่บอกแล้วนะคะทุกคน
มาอีกน้องเมียอีก
อันเนี้ย ใช่
นั่น
ผู้ใดอีก
น้องเมีย
บอกแล้วถ้าเราเป็นเมียเนาะเป็นเมียนี่ยาไอ้อุ้ยคนละเฮ็ดอาหารมากคนเราก็ว่ามันแย่เพี้ยน ไปหลงสน หลงสนไหมเบ้าแม่คอยลงอยู่นะ คอยบอกเลยเวลาเขาสิไปเป็นเมียหน่อยไผเขาต้องไปบอกกับเมียหลวงดีๆเลยเนาะเขาต้องเอาเอาใจดีๆเมียนบ่คะแม่ วิแม่คือมาปากคือมาเตรียมไว้จะอยู่เฮียน
ตื่นเต้นตื่นเต้น
คือเต้นบ่ ไม่เจอเมียหน่อยใจกล้าเนาะ
เหมาะสมเป็นเมียน้อยเหรอเสียงชัด
แรง แรง แรง
ถึงสิมาก่อนเฮาก็เป็นน้อยก็ได้บ่เป็นเมียน้อยเนี่ยถ้าใครเป็นเมียน้อยนี่ผัวรักผัวหลง
อืม
นี่ เพราะว่า
เจ้าคือบอกไม่น้อยแต่
อย่าปาก ผู้ใหญ่บ้านเดือดร้อนฮอดเจ้าเด้
อย่าไปบอกเขาให้เอาเรื่องดีอยู่อย่าเด้ เนาะแม่ เอาเนาะวันนี้นะคะ ขออวยพรหน่อยเนาะนะคะพี่สายันนะคะเป็นผู้ที่ทำให้มนทิลามีวันนี้ก็ว่าได้นะคะเป็นเป็นครูบาอาจารย์นะคะก็เป็นพี่ชายที่น่ารักนะคะ เหตุให้มนทิลามีเกศเพชรวันนี้ได้ก็พี่สายัณห์วันรุ่งเนาะนะคะ ไปไส้กับลืมกันบ่ได้นะคะหากแพงนะคะสำหรับพี่สายัณห์วันรุ่งเนาะ นะคะเป็นผู้ชายที่มีบุญคุณน้ำมนทิลาเหลือหลายนะคะบางท่านก็ยังไม่รู้จักเนาะว่าเฮารู้จักกันได้จังไหน <laughs> เออแต่จริงๆนะนะว่าเป็นอายกับน้องหรอกอาย บอกคนไปตามตรง
บอกไปตามตรงเรื่องไปเลย
<laughs> นะคะนะคะเรื่องใดก็เหมือนเดิมนะคะพี่ชายนะคะอันนี้บางหลายๆท่านก็จะบ่ค่อยบ่รู้นะคะที่มาที่ไปของเฮานะคะมีสายันมือนี้ได้มีมนทิลามือนี้ได้ก็มีพอพี่สายัณห์วันรุ่งนะคะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะคะของความสำเร็จของมนทิลาได้เนาะวันนี้ขอบคุณพี่ชายมากๆนะคะขอบคุณมากๆแล้วก็แสดงความยินดีกับอ้ายเฮานำนะคะก็ขอให้อ่าบ่ต้องแก้ตัวงานหนาได้อายเด้อเอางานนี้เอา
งานเดียวนี่นะพอแล้ว
เพราะงั้นทุกวันสี่สะ
แม่นอยู่ดอก
เขาไม่ได้บอกกับพ่อจังสี่เนาะ
แม่นครับ
อาจารย์เทศคุณแล้วจะสิแก้ไหม
ใส่เช อันอันเลี้ยวเดี๋ยวไอ้ อันเนี้ยเจ้าก็ร้องแห้งแหม ฮะ นั่นแหมอันน้อยๆคือบอกเขาบอกสลอยเนี่ยแหม ลา ตัวร้องมาลำสิ่งเด้อปาง
ปางน้องปาง
อู้บอกแปดแสนเลย เนาะฮะ
นั่นน้องสาว
นั่นเสียงดีแห้งแหมไทยบ้านทีวีติดต่อแล้ว อย่าไปอยู่เรื่องด้านสันติภาพ
เอ้า
หกสิบหกกับพ่อต้องไปอยู่เออมาไทยบ้านทีวีจ้า
สาวน้อย
แม่นบ่
กำลังเปิดอีกช่องนึง
อันนั้นก็ช่องนึงเนี่ยน่ะนะ ไอ้สว่างแดนดินนี่เล่าผู้เดียวแล้วสิบอกให้นะคะขายข้าวดีกับเก่งแต่สู่เกตเพชรว่าได้ ไม่อยู่กับผู้ใดผู้นั้นชนะ แม่นบ่หมอลำอ่าหมอลำยังก่อนหมอลำยังก่อน
จำลอง
เออหมอลำจำลองลิ้นเงิน
หมอลำ อ๋อ
เห็นบ่จำว่าซื้อบ่ได้จำได้แต่นามสกุลนะคะอ่าวันนี้นะคะขอบคุณไอพีหลายๆนะคะอ่านะคะสวัสดีนะคะพี่พงรดาด้วยนะคะนะคะสวัสดีคนสวย เห็น
เดี๋ยวสินับเด้อนับหนึ่งถึงพันเด้อ หนึ่ง สองสาม ซุ้มหลังขาของกันแล้ว อ่ะหนึ่งสองสาม โอ้ ปั่นลิงขาวลูกท่อไปเลย อ่ะหนึ่งสองสาม อุ้ย
พี่น้องนะจ๊ะ ตอนนี้รับนะจ๊ะ ใครอยากจะร่ำอยากจะรวยอยากจะมีผัววันนี้ขอให้รับให้ได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า ดอกไม้นี่เป็นดอกไม้ที่ปลูกเสกมาแล้ว
โอ้
จับปุ๊บได้ผัวปั๊บเลยนะจ๊ะ
เอา
ถ้ายังหาไม่ได้มาหาข่อยเด้อ
เหรอ วันนี้ช่อหนึ่งร้อยหนึ่งเราไม่ขายนะ สองร้อยก็ไม่ขาย
ดอกไม้นี้เราไปปลูกเสกมาแล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่วันนี้ไม่ขายนะจ๊ะ
ไม่ขายแล้วมาโชว์ทำไมล่ะครับ
เก้าสิบเก้าบาทพอค่ะ ให้บูชา
ขอให้บูชาเก้าสิบเก้าบาท เอามาเลยคุณพี่ครับ
จับขึ้นมาแล้ว โอ้ยทีมเชิญอีนี่ <laughs> คุณรุ่น
หนึ่งสองสาม เอา
โอ้ยน้องเมียมีบ้านเอาไปแล้ว
รู้สึกว่าอะไรกับพี่ไอ้ตัวนี้ ยาวทำไมพี่น้องยาวทำไม
ขอให้มีผัวได้ลาเด้อ อันยังหาบ่ท่านได้มาหากูนี่นะ
พี่น้องครับก็มื้อนี้มา เยี่ยมยามทำข้าวพี่น้องช่างหนองคายนะครับเขามา หางานวันแต่ง ของสายัณห์วันรุ่งนะครับก็เสร็จพิธีแล้วทุกอย่างออกมาก็เห็น บรรยากาศดีๆก็เลย จับภาพไปพี่น้องในเมืองขอบคุณเด้อสำหรับพี่น้องแฟนเพลงสุดๆคนนะครับมื้อนี้เป็นมื้อวันวาเลนไทน์วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับก็ขอให้พี่น้องจงสมหวังในความหักนะครับ ความหัก ความแพงนะครับก็ขอให้จงเจริญในหน้าที่การงานนะครับเหตุสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเดินทางไปไสขอให้ตลอดปลอดภัย จงหักกันไว้แพงกันไปความหักที่ท่านเคยหักกันมาแรกๆขอให้ความหักตัวนั้นจงประคองอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับจากใจจริงของใหญ่หน้ายานฝากไว้สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ของใหญ่หน้ายาน สุขคนสุขคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ใหญ่หน้ายานเด้อพี่น้องเด้อครับใหญ่หน้ายาน Channel ครับขอบคุณหลายๆที่พี่น้องอ่ายังหักยังสงสารใหญ่หน้ายานอยู่ความหักความหวังของใหญ่หน้ายานก็ยังอาศัยเพื่อเพิ่งบารมีพี่น้องคือเก่าครับสวัสดีครับ